เชิญนั่งได้เลยครับ เสียงดังๆมาครับ Exclusive Artist ของ Lotus ครับ ParkSeoJun หล่อไหมครับ คุณ ParkSeoJun เชิญทักทายทุกท่านได้เลยครับ
네, 안녕하세요. 박서준입니다. 반갑습니다.
สวัสดีครับผม ParkSeoJun ครับดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ
โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลยทุกคนนะครับ ฟินไม่พักครับ ฟินไม่พักครับ อย่าลืมนะนี่คือแฮชแท็กของเราในวันนี้เลยนะครับ โอ้โห นี่แหละฮะความพิเศษที่เกิดขึ้น ครับผม คุณ ParkSeoJun ครับ ทราบมาว่าที่โลตัสสาขานอร์ทราชพฤกษ์นี่คือที่แรกหลังจากคือลงเครื่องมาปุ๊บ พักผ่อนปุ๊บ นี่คือที่แรกที่มาเลยใช่ไหมครับ
네, 그렇습니다.
ถูกต้องครับที่แรกเลยครับ
โห ที่แรกเลย แล้วคือเชื่อว่าดีใจมากๆแน่นอนกับการได้มาที่นี่โลตัสสาขานอร์ทราชพฤกษ์นะฮะ
<clears throat> 저도 방콕을 거의 10년 만에 오는 거라서 굉장히 설레는 발걸음이었습니다.
ก็คือจะบอกว่าครั้งนี้ที่มาประเทศไทยรู้สึกตื่นเต้นมากๆเป็นพิเศษเพราะว่าได้มาที่นี่ด้วยแต่ว่าไม่ได้มาประเทศไทยนานประมาณ10 ปีเลยนะครับ
10 ปีเลย
년이나
ที่ไม่ได้มาประเทศไทย คิดถึงชาวไทยไหมครับ
네. 방콕 자체도 너무 오고 싶었고, 태국 사실 그때는 막 이렇게 제가 알려지지 않았을 때여가지고 그때와 또 사실 그때를 생각하면은 이렇게 기대를 하진 않았었는데 이렇게 와서 많은 분들이 반겨주시니까 또
แล้วก็ให้การต้อนรับให้ความรักเยอะขนาดนี้เลยเขาก็เลยรู้สึกตื่นเต้นมีความสุขมากๆเลย
โอ้ ครับผมจะต้องบอก ParkSeoJun แบบนี้ครับว่าที่เห็นว่าเยอะแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะ1 ใน 100นะฮะ ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นเย็นนี้ ถูกไหมครับทุกคน
네, 오늘 <laughs> 저에게 주어진 걸 최선을 다 해보겠습니다. <laughs> 네.
ผมก็จะเต็มที่เพื่อที่จะตอบแทนละกันนะคะ
โอ้ยเต็มที่นะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันไปนะครับว่าจะมีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะในฐานะพิธีกรนะแล้วก็คุณ ParkSeoJun ในฐานะ Exclusive Artist ของ Lotus ที่มาถึงที่นี่เป็นครั้งแรกเลยกับ Lotus สาขานอร์ทราชพฤกษ์นะฮะก็ต้องแชร์ให้ได้ฟังว่าที่นี่คือ Smart Community Center เลยเป็นแบบเป็นโมเดล
보는 게 <laughs>
สิ่งแรกที่เห็นคือด้านขวามือเนี้ครับ
โอ้โห เห็นด้านขวามือนี่ก่อนเลยนะฮะ
저도 이제 30대가 되니까 저 금이 예뻐 보이더라고요. <laughs>
คือผมก็อายุอยู่ในช่วงวัย 30อะเนาะคือรู้สึกว่าคือมองไปที่ทองแล้วรู้สึกว่าแบบมันสวยงามดีเนาะ
เออ นะ ถ้า เนาะคือแบบจริง ๆ แล้วสวยงาม คุณ ParkSeoJun ใส่อะไรก็หล่อนะครับ มีทองก็หล่อ ไม่มีทองก็หล่อ ถูกต้องไหมทุกคน ก็ตกใจตอบทอง ตอนแรกนึกว่าจะตอบแบบกางเกงผ้าลายช้างอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ใส่แล้วจะน่ารักมากๆเลยอะไรเงี้ยนะครับผม เป็นแบบว่าความเป็นไทยมากๆเลยนะฮะ เอ้าต่อเนื่องกันไป และที่นี่ขออนุญาตขายของต่อนะ เพราะที่นี่คือแบบล้ำสุดๆเลยจริงๆ เป็นแบบ cashless ด้วย ก็คือไม่ต้องใช้เงินสดเลยนะครับทุกๆคน และยิ่งเนี่ยชาวต่างชาติมานะฮะ มาจากเกาหลีเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องของการแลกเงินนะครับ ก็เป็นระบบแบบ cashless แล้วก็ Lotus มี Lotus Smart App ด้วย ก็สามารถสะสม coin ได้นะครับ เมื่อซื้อของต่างๆ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถอัปเดตข้อมูล แล้วก็โปรโมชั่นได้อีกด้วยนะครับ ทุกคนควรจะต้องมีแอปพลิเคชันไหมฮะ
그러면 한국에서 올 때 그 현금 환전 안 하고 와도 되겠네요, 여기는.
งั้นสมมติว่าคนเกาหลีที่มาเที่ยวประเทศไทยที่อยากจะช้อปปิ้งที่โลตัสนะครับก็คือไม่ต้องถือเงินสดมาเหรอครับ
เออไม่ต้องถือเงินสดเลยเป็นแบบ cashless เลย
그러면 너무 쇼핑 다음에 꼭 와서 가벼운 <laughs> 손으로 와서 무겁게 나가보고 싶네요.
เขาบอกว่างั้นผมก็อยากนะครับ
ครับผมสุดท้ายครับอยากให้อวยพรให้กับ Lotus นะครับในการก้าวเข้าสู่ปีที่ 30 อย่างยิ่งใหญ่ของ Lotus ครับเชิญครับ
저도 이렇게 배우로서 활동을 해보니까 10년 이상, 뭐 20년, 30년 참 대단하다는 생각이 많이 들고 30년 동안 올 수 있었던 건 꾸준히 발전을 했기 때문에 가능했던 일이라고 생각해요. 그래서 대단히 축하드리고 100년까지도 쭉 갔으면 좋겠습니다.
ในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงอะครับคือผมตั้งใจทำงานแล้วก็ลองดูรอบๆการที่คนคนหนึ่งหรือสถานที่ที่หนึ่งครบรอบ10ปี20ปี30ปีมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะครับ
อืม
ที่โลตัสได้ครบรอบ30ปีหมายความว่าได้อยู่เคียงข้างพวกเรามานาน30ปีแล้วแสดงว่าโลตัสก็พัฒนา develop มาเรื่อยๆหวังว่าเราจะได้มายินดีครบรอบ100ปีให้โลตัสด้วยในอนาคตนะคะแล้วก็ยินดีมากๆในครบรอบ30ปีครั้งนี้ด้วยค่ะ
โอ้น่ารักสุดๆเลยครับ ParkSeoJun ครับทุกคน ก่อนไป ไม่ได้มาไทยนานพูดภาษาไทยนิดนึงได้ไหมฮะ
어, 네네네.
ได้เลยครับ
อยากให้บอกทุกคนครับ พี่มาหาแล้วนะ
피마할레나? 피마할레오나? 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 <laughs>
ปรบมือดังๆให้กับ ParkSeoJun ขอบคุณครับ Thank you so much 감사합니다 ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอเรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีเลยนะครับลำดับถัดไปครับท่านบริหารคนสำคัญก็พร้อมแล้วนะฮะที่จะได้มาอยู่บนเวทีนะครับแล้วก็ถ่ายภาพสักเล็กน้อยนะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับกับประธานกรรมการบริหารบริษัทห้างทองเยาวราชกรุงเทพครับคุณสันสินทุชาติครับขอเรียนเชิญครับ ครับบริษัทเอกชัย Distribution System จำกัด Lotus ประเทศไทยครับ เชิญเลยนะครับ อันนี้จะเป็นช็อตสุดท้ายนะครับ และเดี๋ยวจะเรียนเชิญคุณ ParkSeoJun ไปปลูกต้นรักกันแล้ว เดี๋ยวมีถ่ายทอดให้ได้ดูกันด้วย ถูกต้องไหมครับทีมงานครับเดี๋ยวมีถ่ายทอดให้ได้ดูกันด้วยนะครับ ต้นรักจะอยู่ที่ชั้น 2ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ เรียนเชิญครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ ประมาณนี้กับทุกท่านตรงนี้แล้วเดี๋ยวได้ถ่ายทอดกับการปลูกต้นไม้นะครับผมขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณ ParkSeoJun เสียงดังมาฟินไม่พักครับ ฟินไม่พัก